ตกแล้ว ฝนมาช่วย ฝนมาช่วยเราแล้ว ถ้าฝนตกอย่างนี้เราก็ไปต่อได้เรื่อยๆนะฮะ <laughs> ตอนนี้ก็สามสิบกิโลแล้ว โอ้
สวย
ขึ้นมาเนินพันแล้วครับ สภาพ ลอกจากเนินเก้าร้อยแล้วก็ไปนู่น เอ สี่ เอ้ย เอ สาม เนินเก้าร้อยแล้วครับ โอ้ออกจาก เอ เจ็ด แล้ว ลงจากเนินเก้าร้อยแล้ว ไปต่อ เอ สี่ ศูนย์วิจัยเกษตรนะครับ ออกไปอีกแปดกิโล อ๋อ ได้อยู่ ไป